โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นปืนพกทีวีกันนะครับผมซึ่งจากคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าถึง 700 ถึง 800 ไลค์เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเล่นปืนพกทีวีกันนะครับ มันถึงตั้งแต่วันแรกๆเลย <laughs> โคตรเร็วเลยครับผมแต่ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาก็โห10 กว่าวันอ่ะทุกคนเกือบ20 วันอ่ะ <laughs> โคตรนานเลยแต่ว่าขออภัยเนี่ยผมก็คลิปนี้เนี่ยผมจะเอา ID หลักไปฟาร์มด้วยนะครับทุกคนก็มีคนถามหาผมเข้ามาเยอะมากครับเกี่ยวกับ ID หลักผมนะว่าทำไม ID หลักผมเนี่ยถึงแบบไม่เอามาเล่นเลยซึ่งทุกคนดูนี่ครับทุกคนสภาพนี้แหละครับเหลือประมาณ 4M นั่นแหละทุกคนมันไม่ไปไหนหรอก ID หลักผมอะก็ใครที่อยากเห็นคลิปเกี่ยวกับการปั้น ID หลักเนี่ยสามารถกดไลค์ผมได้นะผมก็ขอสัก 400-500 ไลค์ต่อคลิปก็แล้วกันนะทุกคน <laughs> และในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาปืนพกไปเล่นเนี่ยผมอย่างที่ผมว่าไปเนี่ยผมก็คลิปนี้ผมจะเลือกเป็น F57 ก็แล้วกันเนี่ยผมก็จะใส่เป็นกระสุนเจาะ5ผมส่วนบิวแต่งของเราเนี่ยก็จะแบบว่าไม่ได้ไปแบบว่าอะไรขนาดนั้นทุกคนก็จะไปซิตประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมของแต่งก็จะประมาณนี้ผมก็จะใส่เป็น scope 1อันนะผมเป็น dot นะครับผม dot PK แล้วก็เก็บเสียงแล้วก็เลเซอร์1อันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะทุกคนส่วนเซตที่ผมจะเอาไปเล่นในวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ fix อะไรเยอะแยะครับทุกคนผมก็จะตามมีตามเกิดนะครับทุกคนเพราะว่าผมฟาร์ม ID หลักด้วยนะครับผมนะครับผมก็จะใส่เป็นหมวกเมลอนเกาะซีอะไรประมาณนี้ผมไปเรื่อยไปเปื่อยเนี่ยโอเคส่วนเซตของผมก็จะประมาณนี้ครับทุกคนส่วน map ที่เราจะไปเล่นเนี่ยก็จะเป็น map TV Station นะครับผมก็ผมจะต้องเอา M4 ไปกระบอกหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนงงครับผมคือมูลค่าของมันเนี่ยไม่พอเนี่ยผมเพราะว่าถ้าผมถอดไปเนี่ยมันอยู่ที่ 50,000เนี่ยผมต้องใส่ M4 ไปกระบอกหนึ่งครับผมซึ่งก็เสียดายของครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเพื่อทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะทุกคนนะครับผมไปเดี๋ยวผมว่าตัดภาพไปตอนที่ผมอยู่ในเกมกันแล้วดีกว่านะครับผม let's go ร้านเติมเกมอันดับหนึ่งเนี่ยต้องนี่เลยครับ Richman Shop สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่เนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยครับสำหรับ Arena Breakout ไม่ว่าจะเติมเซฟ4ช่องหรือว่า6ช่องเนี่ยก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% หรือว่าจะเลือกเติมโปรโมชั่นอื่นๆหรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยก็มีให้เลือกอีกมากมายครับและยังมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี1ฟรี1ด้วยนะครับเติมบนเว็บสะสมส่วนลดสูงสุดถึง 25% เลยและยังมีบริการผ่อนชำระผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือนเลยนะครับสามารถทักไปสอบถามได้ที่ LINE @richmanshop หรือว่าเว็บไซต์ richmanshop.com และพิเศษไปกว่านั้นครับเดือนนี้เนี่ยมีกิจกรรม Lucky Coin ในทุกๆการเติม 100 บาทเนี่ยจะมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad AMT ด้วยนะครับและยังมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัล limited อีกกว่า 50,000 บาทเลยนะครับสามารถสมัคร Richman Premium เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับสมัครฟรีเราเกิดนี่รู้สึกว่าเหมือนจะ มันจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> แต่ละเกมคือเล่นโคตรยากเลยนะครับทุกคนใครที่แบบว่าหวังให้ผมแบบรอดเนี่ยผมบอกเลยว่า no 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 ความจริงเนี่ยถ้าเราจะเล่นอย่างเงี้ย เราต้องแอบนะทุกคนแล้วก็ ค่อยๆย่องยิงนะผมซึ่งทีวีโหมดนี้เนี่ยมันโอ้โหมันตึงเปรี้ยเลยครับผมหวังว่าจะอาจจะต้องค่อยๆไปผมอันนี้ปุ่มย่องเรา100 วันมันปีไม่ได้ใช้ไม่รู้จะได้ใช้วันนี้หรือเปล่านะครับในห้องเหลืองมีครับทุกคน มันยากมากเลยนะโอ้ยหนึ่งคน สองคน โอ้ยโอเค ข้างในเป็นรูทเนื้อนะทุกคนผมกลัวว่าจะเข้าหัวเรามากเลย เราขอแบบปาระเบิดครับ มีคนมาครับทุกคน เฮ้ยตายทุกคนสวย เฮ้ย ตาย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 เดี๋ยวเราใส่หมวกใส่ปืนเขาก่อนดีกว่านะครับทุกคนตาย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  <laughs> เขากำลังข้างครับกำลังอยู่ในช่วงปาระเบิดนะทุกคน ค่อยแง้มแง้มเอาก็ได้ครับทุกคนแง้มแง้ม โอเคอาจจะอยู่แถวๆซ้ายมือหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะ คือเราปืนพกก็จริงแต่ว่าเราจะไปยึดติดคอนเทนต์แบบจ๋าเลยก็ไม่ถูกต้องนะทุกคน เอ้า เอ้าเอ้า what <laughs> ตายครับทุกคนตาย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  ตายอย่างนี้เลยเหรอผมว่าผมไม่อยู่ดีกว่าเดี๋ยวผมว่าต้องเดี๋ยวเก็บของแล้วรีบออกดีกว่านะทุกคนเพราะว่าเราได้เขาไป2คิวแล้วนะครับผมส่วนของที่เขามีอยู่เนี่ยเราสามารถใช้ได้เกือบทั้งหมดเลยนะทุกคน เราไม่ควรทิ้งหรือว่าเราเอาไปใช้ได้หมดนะครับนี่แต่ว่าอันนี้ ไม่แต่ว่าถ้าใช้เท่าไหร่ก็ไม่ใช้ละ ประมาณนี้ส่วนเรื่องอันนี้110อันนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายไปอันนึงแล้วกันครับโอเคทุกคน let's go ครับเราไม่อยู่แล้ว <laughs> เราได้ dog tag มา2อันเราออกประมาณ 450,000นะทุกคนผมว่าแค่นี้เราก็คุ้มแน่เดี๋ยวขอดูก่อนเหลือประมาณนาทีเศษๆนะครับทุกคนผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะนาทีเศษๆเราเก็บของแค่นี้ก็คุ้มแล้วผมว่าออกข้างล่างดีกว่าทุกคนเราเก็บ dog tag มาเรียบร้อยแล้วนะโอเคเสียงเราครับผมก็ตกใจนึกว่าเสียงอะไรนะทุกคน โอเคเสียงตัวละครเราเหนื่อยครับผมว่า เราต้อง move มาตรงนี้แล้วทุกคนย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่ามีคนแน่นอนมีคนแน่นอนไอ้ไม่อยู่แล้ว เหลือประมาณเท่าไหร่อ่ะ29วิครับทุกคน29วิค่อยๆแง้มครับ มาละ เฮ้ยโดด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  สองคนครับ โอ้โห กูถามจริง โอ้ย โอ้ยตายทวนสวยเฮ้ย โอ้โหไอ้กูตายกูตาย อุ้ย เฮ้ยรอดเฉยคนดูอุ้ยเดี๋ยวเราเก็บของครับทุกคน รีบเก็บของครับ VS เดี๋ยวแทน M4 ไปเลยแล้วกันนะผมไม่เอาละอันนี้เดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวขอเลื่อนหน่อยนะทุกคนโอเคอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งโอเคอันนี้ทิ้งไม่เอาละอันนี้ไปอันนี้มาอันนี้มาโอเคสวยอันนี้กระเป๋าแจ๋วส่วนอันนี้ M4 ได้อยู่ อันนี้ทิ้ง อุ้ยหมวกครับสวยก็ดู หมวกแบบหมวกดีเลยอ่ะ รอดเฉยเลยรั่ว ผมยังรั่วเลย <laughs> อุ้ยก็หกขายได้ครับสวยโอเคเราเก็บเอกเข้ามาครับ ส่วนกระสุนใส่นี่ครับ อันนี้มานี่โอเค อันนี้มานี่ครับอันนี้ทิ้ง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 นี้ทิ้งทิ้ง ใส่นี่ครับทุกคน ปึ๊บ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  อันนี้ทิ้งปึ๊บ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  ไปครับออกทุกคนเราออกเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้แล้วเว้ยล้านหนึ่ง โอ้รวยเฉยทุกคนไม่รวยเฉยมันรอดเฉยปืนพกเหลือเชื่อ ปืนพกของเราแบบสุดยอด4 คิวออกไป1 ล้านเกือบ1.2 ล้านนะครับทุกคนเกิดนี่ครับทุกคน ไป ผมว่าเดี๋ยวเราต้องค่อยๆเล่นแล้วแหละคือเราบู๊มากเราชอบยิงติดอกครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะทุกคนผมว่าผมน่าจะไม่แม่นแหละนะครับ นี่ไงถ้ายิงไม่ติดอกก็ตายทุกคน <laughs> ตายไปหนึ่งครับทุกคนผมคิดว่าเพื่อนเขามาแน่ครับแต่ว่าโอ้โหถ้าเขารู้ว่าเราเป็นปืนพกแล้วก็ครับโดนยำเละฮะโซนนี้เข้ามาเร็ว เข้ามาเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราสับก่อก่อนดีกว่าครับทุกคนต่อยครับ โอเคเราได้ปืนมาเล่นต่อแล้วทุกคนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่แหละนะครับ ได้ปืนมาเล่นต่อแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าเขามี magazine อะไรบ้างนะผมอันนี้โอเคมีผ่าตัดได้อยู่ครับผ่าตัดแล้วก็ยาจิปาถะนิดหน่อยแล้วก็มี magazine นะผมคิดว่าผมน่าจะโดนลุมแน่ทุกคนผมว่าขึ้นไปข้างบนดีกว่านะทุกคนเพราะว่าเราไปหา safe ยัด safe ก่อนดีกว่าไม่ให้หา safe หาของแดงยัด safe นะทุกคนโอเค ก็คลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้เล่นปืนพกจ๋าในขนาดนั้นนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะเริ่มต้นด้วยปืนพกเนี่ยครับทุกคนผมคิดว่าเขาน่าจะดักคนแถวๆตรงทางออกเนี่ยนะครับ คือผมยิงเขาไปคนนึงเนี่ย คนที่เหลือเนี่ยแน่นอนครับเขาดักแน่นอนครับ 100% ผมว่าเอาของแดงตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนเผื่อจะได้แบบ จะได้ของดงของแดงอะไรดีๆนะครับผมไปโอ้ เฮ้ยแต่เกมนี้อะไร drop ผมก็ยังไม่รู้เลยนะทุกคนผมก็ลืมเหมือนกันนะครับเราต้องเอาปืนเก็บเสียงเคลียร์เขาครับหนึ่งโอเค เห็นไหมทุกคนผมชอบยิงไม่ค่อยโดนนะผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วได้อันนี้มาใส่แล้วผมก็ถือว่าดีนะน่าจะดักกันแถวๆทางออกนี่แหละครับผมคิดว่านะครับทางออกเนี่ยตัวดีเลยครับผมแน่นอน 100% ผมว่าเขาอยู่ข้างล่างเราเนี่ยแหละครับทุกคนเขาไม่ไปไหนหรอกนะครับ อยู่ข้างล่าง 100% นะผมแต่ผมคิดว่าน่าจะออกยากอะทุกคนเขาน่าจะรอแล้วแหละนะครับตรงนี้ คือเขารอแน่นอนครับตรงนี้ เราไปทำเพื่อนเขาไว้ไงเมื่อกี้เขาปาระเบิดใส่ออกเราอยู่นะครับทุกคนเขาอยู่ผมได้ยินเขาปาระเบิดมาแถวๆนี้แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับไหนๆก็ไหนๆละไปเปิด safe ก่อนดีกว่าครับทุกคน เพื่อจะได้ ข้างบนครับ 100% เราต้องไม่เอา dog tag ครับคือเราต้องล่าเขานะเอาจริงๆอ่ะคือเราต้องล่านะครับทุกคนเราไม่ล่าไม่ได้ครับถ้าเราไม่ล่าเนี่ยเราไม่ได้ออกเร็วๆนี้แน่ครับทุกคน อันนี้เสียง คนเขาอยู่นี่ครับ โอเคตายครับทุกคน สวย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้หมวกโอ้ได้อยู่ครับทุกคน ของสวยเลยครับ VS ด้วย คือเราสามารถเก็บของได้ครับโอเคมี scope ให้มีอะไรให้ถือว่าดีครับ มีอันนี้ให้โอเคส่วนอันนี้เราต้องเปิดมาประมาณนี้แล้วก็อันนี้ใส่ไป อันนี้โหเก็บไม่ได้ครับทุกคนต้องเก็บประมาณนี้นะครับแล้วก็ dog tag เดี๋ยวทิ้งเลยครับเก็บนี่มา ผมว่าอาจจะต้องเอาของประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ทางออกเราเหลืออีกประมาณ22วินาทีนะครับทุกคน ผมว่าเดี๋ยวเราไปรอตรงทางออกดีกว่านะครับ ผมว่าออกเลยดีกว่านะทุกคนคือคลิปนี้ เราอาจจะแบบไม่ได้บู๊อะไรมากนะครับทุกคนเพราะว่าปืนพกเนี่ยมันเล่นยากนะครับ <laughs> แล้วก็ตอนนี้คือมีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับเหลือประมาณกี่วิวะประมาณ4วิครับผมเราสามารถออกได้นะครับผมก็เรายิงเสียกระสุนไปแค่นิดเดียวเองทุกคนแต่ว่าเราได้คืนมาก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับทุกคนคือเราเอาออกไปเนี่ยอย่างน้อยเราก็จัดเซตกลับมาเล่นใหม่ก็ได้นะครับทุกคนนะครับผมเกมนี้เรายิงไปแค่2คิวผมล่อไป 480,000 เกมกลมก็ประมาณ 500,000 นะครับผมเนี่ยฮ่าฮ่าเกิดนี่เราก็ <laughs> ขออนุญาตเปิดเทปไม่ได้เปิดละมั้ง มาแล้วดิมุมนี้ โอ้โห ไหนๆก็ได้ไหนแล้วทุกคน เจ็บครับทุกคนแล้วเขาใส่อวกาศ ตัวเปล่า คนดู อวกาศตัวเปล่า โอเค เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเราเจอพ่อค้าหรือเปล่าวะเนี่ย เขาเอาอะไรมาเต็มเลยอ่ะโอ้โห โอ้โหอะไรวะนี่ โอ้ เฮ้ยอะไรเต็มเลยวะนี่ <laughs> ไหนๆก็ได้ไหนแล้วคนดูได้ของแบบดีอยู่นะครับผมงงเลยอ่ะคนดู <laughs> อวกาศตัวเปล่าเขากะมาปลดของแต่ว่าทำไมเขาไม่ไปปลดหมด map ธรรมดาวะเขามา map นี้เฉยเลยคนดู <laughs> มา map 120,000โอ้โหเหลือเชื่อเลยครับมา map 120,000เพื่อมาปลดของ แบบมาวิ่งของ สุดจัดคนดู ป้าแต่ผมว่าเฮ้ยโหลำโพงครับทุกคนคือเราจะต้องหาอีกสักคนหนึ่งผมเพื่อที่เราจะได้เอาของเขาเนี่ยครับ มีเสียงเปิด safe ฝั่งนี้นะครับทุกคน ผมว่า เราวิ่งมาฝั่งนี้ดีกว่าทุกคนเพื่อแบบว่าเราถ่าย safe เราไปถ่าย safe กันก่อนดีกว่านะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนจะได้ยินเสียงเขาเปิด safe อยู่อะแล้วก็ ผมไม่ชัวร์นะว่าผมจะรอดได้หรือเปล่านะทุกคนแล้วก็ข้างในเมื่อกี้เขาก็กดแล้วด้วยนะครับเอ้ย โอเค safe ตรงนี้กดไม่ได้ทุกคน safe ไม่มีให้กดนะครับแล้วก็ ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะทุกคนแบบไม่เอาอะไรมากเลยครับทุกคนฟาร์มแบบชิวๆไปก่อนนะครับเราต้องหาจังหวะดีๆเพื่อที่จะ kill ให้ได้คนนึงครับผมคือขั้นต่ำเราเนี่ยเราต้อง kill ไปได้ประมาณ2คนนะครับทุกคนเพื่อที่จะเราจะได้เอาแบบว่า dog tag ออกนะครับแต่เกมนี้เราโอ้ย300,000ไปแล้วอะคนดู <laughs> แต่เกมนี้300,000ไปแล้วนะ ผมว่าถ้าดีเราควรเข้าในหรือเปล่า โอ้โหไปปาระเบิดกันอยู่ครับเฮ้ย เขา เปิด safe ครับทุกคน ยังมีเสียงบอทยิงครับแล้วก็มีคนอยู่ข้างในครับ โอเคตายครับทุกคนสวย วู้ เดี๋ยวเรารีบเอาปืนเขามาแทนเราดีกว่าครับ อันนี้เหมือนจะเป็นโอ้ยฟอร์ครับสวยได้ฟอร์ครับได้ฟอร์ได้ฟอร์แล้วก็ เดี๋ยวผมมาเอา dog tag เลยดีกว่าทุกคนแล้วก็ อาจจะต้องรีบออกนะครับทุกคนเดี๋ยวหน้ากากเราจะหมดนะครับเดี๋ยวเราใส่นี่ไปโอเค สวยครับแล้วก็อันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งเงินเก็บอันนี้ครับอันนี้มานี่อันนี้ทิ้ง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  โอ้โหถามจริงเหอะวันนี้โอ้ my god เราอาจจะต้องค้นของตรงนี้เขาก่อนครับเราเอาของใส่ประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็อันนี้ใส่ม้วนครับผมแล้วก็ค้นกระเป๋าฮะเราได้ AN มา1กระบอกครับผม AN 1กระบอกเราอาจจะต้องใส่นี่ครับผมแล้วก็อันนี้พับท้ายปลดกระสุนใส่นี่ครับผมแล้วก็ฟอร์มานี่ครับผมอันนี้เป็นฟอร์น่าจะกระสุนดีอยู่นะครับฟอร์ใส่นี่ใส่นี่อันนี้มานี่ครับผมแล้วก็นี่ใส่นี่อันนี้ใส่นี่ครับผมแล้วก็ไปฮะเดี๋ยวเรา ขอเช็ค safe เขาหน่อยแล้วกันนะผมเมื่อกี้เหมือนว่า safe เขาจะยังไม่ได้ค้นไปหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะครับนี่ไงเหมือนจะ เกลือครับไปถ้าเราออกนี่เลยเนี่ยมันจะพอหรือเปล่า ผมกลัวว่ามันจะไม่พอเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องเช็คนะครับว่าเราสามารถออกตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับทุกคน เช็คครับผม ของมีนี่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 โอ้ยโหเหลือเลยครับไปฮะทุกคนออกนี่แหละเราไม่ออกไหนแล้ว <laughs> เราออกตรงนี้นี่นะครับทุกคนแค่นี้ก็คุ้มยังไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วผม650,000โดยที่เรายิงไปแค่2คนเองนะครับทุกคนแล้วแบบเกมเร็วมากนะครับผมก็ใครที่แบบว่าอยากฟาร์มไอดีหลักก็เล่นแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเล่นช้ากว่านี้ก็จะดีมากเลยทุกคนแต่ว่า ผมเล่นเร็วไงผมติดใจร้อนไง <laughs> ออกไป600,000นะผมเกมนี้นะครับ แตกแน่เลยเกิดนี่ <laughs> มาทุกคนผมว่าเราไปเปิด safe กันก่อนนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าไอดีผมเนี่ยอาจจะต้องเติม safe 6นะถ้าผมกลับมาเล่นบ่อยๆนะครับผมคิดว่าน่าจะต้องเติมจริงๆนั่นแหละนะครับทุกคน ก็ใครที่แบบว่าอยากเติมนะผมสามารถไปเติมได้กับRichman Shop นะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวขอเปิด safe ก่อนแล้วกันนะผมข้างล่างมาละแต่ผมว่าเขาขึ้นมาแน่นอนนะทุกคนเขาขึ้นมาหาเราแน่นอนแน่นอนตรงนี้เขาเอาเราแน่ครับผมเราจะต้องค่อยๆงัดทีละคนนะครับถ้าเขามา2คนทันทีเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ไหวครับตาย 100%นี่ไงมาแล้วทุกคน พูดจะไม่ทันครับเนื้อผมมาละ ขอสักหัวหนึ่งครับ ผมว่าอาจจะต้องถอยครับทุกคน มุมนี้มันไม่ผ่านครับ โอ้โหตายแน่เลยทุกคน สองคนครับ โอ้โห แล้วเซตหนักๆอ่ะคนดูเซตหนักมาก <laughs> ตายเพราะผมตายครับทุกคนอาจจะต้อง รีบชิ่งครับแล้วก็ไปก่อนนะทุกคนคือเราสู้เขาไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วครับผมคือเซตเขาเนี่ยมันผิดคลาสเราไปเยอะครับถ้าเราปืนเราแบบว่าน่าเล่นกว่านี้ฮะผมอาจจะสู้ก็ได้นะช็อตเมื่อกี้เนี้ยผมแต่อันนี้ผมไม่ไหวครับยอมฮะ ทั้งฟอร์ทั้งเฮดโฟเล่นคนเดียวเถอะนะครับลูกพี่ ตรงนี้ safe เปิดไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็ เหมือนว่าจะมีคนอยู่ข้างบนหรือเปล่า หวังว่าจะมีนะครับ อยู่ข้างบนเราเนี่ยนะครับนี่ไง สองคนครับย่องอยู่ บนหัวนะครับสองคนอาจจะต้องค่อยๆแงมครับ โอเคทุกคนโอ้โห โอ้โห โอเคครับทุกคนตายสองไอ้ตายหนึ่ง มาแล้วทุกคน บนหัวแล้วครับ ตายครับทุกคนสวย เราขอเก็บปืนเขาก่อนครับทุกคนอาจจะต้องรีบเอาปืนเขาครับเพื่อที่จะเล่นกับอีกตีหนึ่งนะ มาเนี่ยครับอีกตีหนึ่งอันนี้ฟอร์ครับสวยเกาะ6ครับไอ้เกาะ5มาละ อันนี้ M62 ครับสวยเลย M62 พอจะได้สูสีครับ ผมว่าพอได้สูสีกับอีกที่หนึ่งนะครับ มาละขออนุญาตใส่เลยแล้วกันนะครับนี่อันนี้โอ้โห M62 เต็มแม็กสวยครับอาจจะต้อง re-mag ไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเช็คคนนี้ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าเขากระสุนอะไรนะขอให้เป็นเจาะ5ไป BP อ๋อก็ไม่ได้แย่ผม not bad ฮะอันนี้เป็นของก็ไม่ได้ดีอะไรนี่หว่านะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้แย่นะทุกคนมี dog tag ให้อันนึงครับผม2อันแล้วตอนนี้นะครับผม BP แต่นี่ครับ อาจจะต้องเก็บของแค่นี้แล้วก็ต้องชิ่งออกนะครับ อาจจะต้องชิ่งออกแล้วนะครับผม มีเกาะ5ให้เรา1อันนะครับผม แล้วก็มิตี้เมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเซตใหญ่นะครับอาจจะออกไม่ได้ทันทีในตอนนี้นะครับทุกคน นี่ทุกคนเขาค่อยๆเล่นครับ ต้องค่อยๆดักอ่ะ ผมว่าเสียงตรงทางออกอ่ะยังมีอยู่เลยเนี่ยเสียงตรงทางออกอ่ะยังมีนะครับทุกคนผมคิดว่าเขาไม่ได้จบแค่นี้นอนอาจจะต้องค่อยๆไปครับทุกคนย่องไปฮะ เหมือนว่าจะเป็นเกาะหกหรือเปล่าไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์ว่าเป็นเกาะหกหรือเปล่านะ โหเป็นอันนี้ด้วยครับทุกคน โอ้ยโดนขาเราเฉยเลยอู้ตีนี้เบกตีนี้เป็นครับทุกคนตีนี้มันเป็น ถอยครับทุกคนตีนี้เขาเป็นงานอยู่นะ น่าจะโดนครับทุกคน โอเคครับตายครับทุกคน ถอยครับอาจจะต้องถอย ถอยยาวครับ สวยตายหมดครับทุกคน วู้ เหมือนจะมีคนมาอีกผมไม่ชัวร์แล้วอันนี้นะครับเราขอปั๊มยาก่อนแล้วกันนะ โอ้ my god ทุกคนโอ้ยโอ้ยรอดเฉย <laughs> ผมรอดเฉย ขอเคลียร์ก่อนครับโอเคอันนี้เป็นฟอร์ครับผมเป็นฟอร์โอ้โหเกาะหกด้วยอวกาศด้วยทุกคน โอ้ my god 61ครับเหลือครึ่งหนึ่ง ก็ยังดี เข้ามากันไม่หยุดเลยครับ อันนี้น่าจะ61โอ้โห80ครับ เฮ้ย มาสตันไปครับทุกคน เขาถอยครับผมว่าเขาไม่ได้คนเดียวแน่นอนครับ 100% อาจจะต้องเก็บ dog tag ไม่ใช่เก็บของตรงนี้ไปก่อนครับ โอ้โหจุกครับทุกคน มาอีกตีหนึ่งครับทุกคน ผมโดนยับเลยครับ โอ้ my god มันเอาผมยับเลยตีนี้ โอเค หลบก่อนครับ ตายครับทุกคนสวย สวยครับทุกคนตายสอง เยอะจัดเลยก็ดู <laughs> ยังเยอะอาจจะต้องเก็บแค่สองคนนี้แล้วก็ออกนะครับทำอะไรไม่ได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวทิ้งครับทุกคนแล้วก็ยาอันนี้ใส่มาครับอันนี้ใส่มาใส่มา อันนี้ใส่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  โอเค ก็อาจจะต้องทิ้งครับทุกคน เขาเอาเราแน่ครับมาละ เฮ้ยสุดหมดทุกคน หมดแล้วทุกคนสวย สวยครับทุกคนโอ้โห อวกาศครับทุกคน H4 คือสุดๆแล้วอะเกมนี้ <laughs> ผมก็เต็มที่ผมแล้วครับมันทำได้ประมาณนี้แหละทุกคนโอ้โหแล้วอันนี้กระสุน AP เหลือจะเชื่อเลยลูกพี่ไปครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาจัดของแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งจัดของกันดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็อันนี้โอเคอันนี้เดี๋ยวเก็บนี่มาครับโอเคแล้วก็ เหมือนว่าจะนี่ไง ทุกคนสวยครับ อันนี้เก็บมานี่ครับทุกคนอันนี้มานี่อันนี้มานี่ครับ อันนี้ของเต็มนะครับทุกคนใส่นี่ครับ ส่วนฟอเดี๋ยวใส่นี่ครับ สวยครับทุกคนของก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเรา โอเคเรายังวิ่งไม่ได้นะเราวิ่งได้ไหมเนี่ยขอกินน้ำก่อนนะครับทุกคน อันนี้ตายไป2คนนะครับอันนี้63โลกระสุนเหลือ12นัด995นะครับทุกคนโอเคเราเอาจะต้องเป็นอันนี้ครับผมเกือบว่างเปล่า A1 เดี๋ยวจะเชื่อเลย อันนี้ A1 ใกล้หมดแล้วครับ แล้วก็เกราะเขาก็เหลือเยอะอยู่พอสมควรครับ อันนี้ใส่ครับแล้วก็อันนี้ถอดมาครับผมนี่ ส่วนอันนี้ปึ๊บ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  โอ้โห แต่ผมว่าต้อง รีบเก็บของแล้วรีบออกนะครับทุกคนตอนนี้ก็1,600,000ไปแล้วนะครับ โอ้โหมาอีกครับ พี่แกมาไม่หยุดเลยครับ มันเหมือนจะว่าจะมีคนมานะครับ เหมือนว่าจะมีแบบว่าหนูเหลืออยู่นะครับทุกคนผมว่าเราออกเลยดีกว่าครับ มาละ โอเคสวย หนูครับทุกคนเฮ้ยโอ้โหโอเคสวยครับอย่าเพิ่งออกฮะ หนูครับตัวนี้โอ้โห H4 ด้วย แจ๋วเลยครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวขอกินยาก่อนแล้วกันนะครับทุกคน อันนี้ยาแดงนะครับเป็น H4 นะผมไม่รู้จะเอากลับยังไงด้วยเนี่ยนะประเด็น H4 1กระบอกเราเอากลับไม่ได้ครับเสียดายอยู่แต่ว่าอาจจะต้องสละยานเพียงเท่านี้ครับผมนะฮะระเบิดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทิ้งนะครับทุกคน อันนี้ทิ้งครับเราเก็บได้แค่นี้อ่ะทุกคนนะครับเรายิงไปกี่คิววะเราเริ่มต้นจากปืนพกนะครับทุกคนย้ำว่าปืนพกนะคือเราแบบ สุดๆแล้วอ่ะเกมนี้ <laughs> 9 คิวครับทุกคนสวยจัดออกประมาณ1,900,000ทุกคนคลิปนี้คือบวกรัวๆนะครับผม <laughs> โอเคทุกคนโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย